สอบนี่หัวใหญ่โอ้เป็นสอบเลยแม่
บอกว่าเป็นสอบ
คุณแม่สอบ ก็ อุ้ยแม่นบ่ครับ เพราะว่าเพราะมัน
เปิดไผ่ซ้ำกันนะคะเปิดไผ่เอามันจะได้
หัวมันบ่ค่อยอันนั่นปานใดเด้ถุงนี่
งาม
เพราะผมแกะด้วยตนเอง แม่มันเป็นหัวใหญ่ เอาไหนเอานี่
เอาสั่งเอาสั่งเบิ้งสั่งเอาสั่งสิเก็บอันนี้
ประมาณสอบหนึ่งวันสิบเจ็ดสิบแปดโลหมอ
บ่อันนี้แม่เปิดแล้ว
โอ้เปิดแล้วสิบหกโลครับ มันหัวใหญ่ไหมนั่นสิไหม เอาเลยบ่แม่
จักบาท โลละแปด
เชียงชีวิตแม่อยู่เถอะ
บวกลบคูณหารก่อนครับ
ง่ายแกง่ายแต่เที่ยงเรื่อง
ก็แต่ว่าก็สอน
สิบหก สิบหกคูณแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทครับ
เอาเครื่องนึงเนาะ นี่เอาเอาเอาแต่ซ้ำ
เอาซ้ำนี่ครับ
จักโลหก
อันนี้มันเฮ็ดให้มันเป็นสิบเอ็ดเด้เนาะมัน ครับมันสิ เนี่ยหน่อยๆว่าสิเอาขึ้นถึงนะแต่หอมมันนั่นเลี้ยงเต็มแล้ว เพราะส่วนมากผมสิเอาเอาโชว์
สั่งมันจะ สามไป
อันนี้เพิ่นเอาจากโลนี่
สามโลร้อย
เอาสามโลเลย
เอาสิบโลเลย
เอาสิบโล อืม
รถจะเอาถั่วแม่มันมีงวด
สีใส่ไปเลยบ่
สามเป็นเก้าเป็นสิบ ใส่อีกลูกอันหนึ่ง เอาตืมน้องเนี่ยไป เดี๋ยวพ่อไป
อหย่างอันนี้มันซีเลย
เออสี่อันนั่นเป็นหกแล้วดีแล้วว่ามันเป็นสิบโล
เครื่องรถนี่
เออนี่เดี๋ยว
โอ้ที่เป็นสิบโล
เออ เราเอาหอมสิบโล เป็นสามร้อยสี่สิบอีตัวนี้
เจ็ดคูณแปดสิบ อันนี้เป็นสามร้อยสี่สิบ บวกสามร้อยสี่สิบ อืมพันสองยี่สิบบาท
พันสองยี่สิบ
ครับผม
ทั้งเบิดน่ะบ่
แม่นครับทั้งหมดอะแม่
ยี่สิบบาทเดียว
เออ
สิบบาทละกำไรเนี่ยค่ะ
เอาไว้ใส่เนาะครับ
พันสองร้อยยี่สิบ
เป็นงานหมดเนี่ย
เป็นงาน
ไปได้กินกินข้าวง่วยเลยนะ
บักพริกมีเหรอวะคุณแม่
เรื่องมัน
บักพริกมีเหรอครับเด็ดขวนก็มีนะ โอ้โห
พันสองร้อยแปดสิบ
เออใช่เด็ก
เอาวางไว้นี่บ่ ครับผม
นั่นน่ะ